รู้สึกว่าตอนนี้เราก็กลับมาพร้อมกันใช่ไหมทั้งสองคน ครั้งนี้มันแบบรู้สึกว่ามันจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับแฟนๆมากขึ้นในคอนเสิร์ต
จริงๆแล้วคอนเสิร์ตนี้นะครับชื่อคอนเสิร์ตว่า Bounce to the Future ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราช่วยกันคิดคอนเซ็ปต์แล้วจริงๆมันคล้ายๆเล่นกับคำว่า Back to the Future ซึ่ง Back
เขาเกิดทันหนังเรื่องนี้กันหรือเปล่า
ฮะ ทันไหมทันไหมทัน Back to the Future ใช่ไหม
ทันไหมใครทันบ้าง
อยากให้
เราให้เขายกมือไหมว่าใครทันหนังเรื่อง Back to the Future เรารู้เลย
ใครทันบ้างครับ
ใครทันหนังเรื่อง Back to the Future บ้างครับ น้อยมาก
ทันพ่อทันซึ่งผมทันพระเอกคือใครพระเอกคือใครเห็นไหมยากเห็นไหม
เอาเป็นว่าลืม มันย้อนเวลาได้
เห็นไหม ใช่
เราก็เลยเอาคอนเซ็ปต์ตรงนี้มาเป็น bounce to the future แทนที่จะเป็น back ใช้คำว่า bounce เราอะ bounce เด้งกลับไปในอดีตไปดึงความทรงจำดีๆความสนุกสนานความคิดถึงความสุขดึงกลับมาสู่อนาคตก็คือ
อ่า
bounce back เหมือน bounce to the future ครับใช่
ใช่ ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นนะถ้าจำได้นะคือกอล์ฟไมค์เนี่ยจัดคอนเสิร์ตมาทั้งหมดประมาณ6ครั้งนะทุกคนไม่รู้แต่ละคนยังจำได้บอกว่ากี่ครั้ง นะเขาบอกนี่ครั้งแรกนะคือที่กอล์ฟไมค์ Let's Bounce คอนเสิร์ตคือปี2549 2549ตอนนี้2563คือนานมากนะที่ตอนนั้นธันเดอร์โดมแล้วก็คือล่าสุดเลยคือเมื่อ14ปีที่แล้วคือทัวร์ต่างจังหวัดของกอล์ฟไมค์หลายๆคนคงได้ไปเจอนะฮะคือกอล์ฟไมค์ The Closer National Tour Concert 2552 คือ9รอบทั่วประเทศเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายแต่มันนานมากที่วันนี้จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอ่ะแล้วก็นี่ก็เตือนดึงเข้ามาอีก4ปีโอ้โห
ใช่ ไม่เพราะเขาทำงานอยู่ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเวลามันไม่ลงล็อกกันแล้วพอได้เวลาที่ลงล็อกกันเราก็เฮ้ยมันเกิดขึ้นก็ถือว่าเราก็
ใช่
happy มากๆเพราะว่าเราก็รอคอยเวลานี้เพราะคนอื่นเขา reunion กันไปหมดแล้ว บางคนบางวงเขาไป2รอบแล้ว
เราเป็นเจ้าปิด
เอ้ย
ยังไม่
เราเป็น
ยัง
ปิด
ไม่ปิด
ยังเปิดไปเรื่อยแต่แค่รู้สึกว่าเราก็คิดถึงแฟนๆ
อ๋อ
ใช่ใช่
ที่แบบ 14ปีแบบไม่ได้จัดเลยอ่ะถ้าไม่จัดแบบออนไลน์ก็ไม่ใช่
อืม
ครั้งนี้ก็จัดแบบอย่างยิ่งใหญ่ไปเลยแล้วกันกลับมาพร้อมกัน
ใช่
ใช่ใช่
ที่ Impact Arena เลยนะ
ใช่
ครับ
โอ้โหครบรอบ14ปีแล้วก็ยังไงมีอะไรอีกเพราะเมื่อกี้กอล์ฟก็คือสายครีเอทีฟอยู่แล้วก็ชอบคิดว่าโอเค
ครับ
bounce เด้งกลับไปในอดีต
ครับ
แล้วก็ดึงบรรยากาศในอดีตให้กลับมาเหมือนเดิมแล้วมีอะไรเหมือนคอนเซ็ปต์เป็นแบบ
อ่าฮะ
Space and Time อะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่าใช่ครับ Space and Time อ่ะให้พูด
เห็นไหมยังไม่ค่อยได้พูดให้ไหมพูด
Space and Time คือยังไงมันต้องมี
คือพวกเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นพวกที่ชอบแบบพวก futuristic พวกอะไรที่มันแบบ
ครับ ล้ำอวกาศ
ล้ำๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอวกาศอยู่แล้วเราก็เลย คิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่าจะเป็นแบบ futuristic concept อะไรเงี้ยครับผม
ใช่มันก็เลยลำดับไม่เชื่อเหรอผมเลยจะต้องแต่งดาวระยิบระยับสู่ universe มาให้พวกคุณนี่ไงฮะ
14 ปี
แห่งความหลัง
แห่งความรักไม่ใช่
เราก็มาคิดถึงนะฮะว่า 14
คือ ใช่
14 ปีเนี่ยมันเป็นยังไง
Space and Time มันก็เหมือนกับว่าช่องว่างระหว่างเวลาที่เราหายไปอะไรเงี้ยเราก็อยากเอาตรงเนี้ยมาเป็นคอนเซ็ปต์ที่เป็นเกี่ยวกับความคิดถึงการดึงเวลาการย้อนเวลากลับไปอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้
ใช่ ฉะนั้นแล้วคือในเรื่องของเห็นว่าตัวโปสเตอร์ที่ออกมา ก็คือเกี่ยวกับ Space เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนั้นคือคุณก็คือโพสต์ในไอจีของคุณว่าเหมือนคุณแบบคิดเอง creative เองเลย
จริงๆมีโปสเตอร์อันแรกเลยที่ไม่ได้อยู่ข้างหลังเนี่ยครับเป็นโปสเตอร์เกริ่นๆก่อนเป็น
อ่าฮะ
teaser ที่ก็แบบทำเล่นๆ ใช้ AI ใช้ Midjourney ทำ generate ออกมาเป็นเหมือนเด็กสองคนมองดวงดาวอะไรเงี้ยมองดูดาวโลกเหมือนว่าเราจะกลับมาแล้วก็แตกจากตรงนั้นออกมาอีกเป็นโปสเตอร์ที่ทุกคนได้เห็นก็คือให้ทีมงานไปทำ
อ่า อืม
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยตามคอนเซ็ปต์ที่เราเหมือน present ไปว่าเราอยากให้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่มันน่ารักมากเลยนะ เป็นแบบดูภาพโปสเตอร์ที่มันมินิมอลหน่อย
อ่าฮะ
ตัวเล็กๆ แต่ว่ามันก็สื่อสารว่าโอเค ภาพและโทนสีมัน
อืม
สื่อสารถึง Space and Time จริงๆอ่ะ
ใช่เป็นเด็กน้อยโปสเตอร์แรกเป็นเด็กน้อยที่โตแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ยังจำภาพพวกคุณเด็กน้อย
โอ้
ที่ผมยังวิ่งเล่นที่บ้านคุณเล่นบาสกัน
ครับ
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้กดชักโครกด้วย
เรื่องนั้นต้องเล่าแล้ว
เรื่องพวกเรานี่แหละครับก็รู้สึกจริงๆบรรยากาศตอนนั้นมันสนุกนะ
อ๋อโอเค
แล้ววันนั้นคือเราจะกลับมาวันนี้เหมือนเดิมอะทำให้รู้สึกว่าเราคือ bounce กลับไปคือเราก็คือคนที่ 14 ปีที่แล้วแหละ
ใช่ใช่
เรายังมีพลังงานเหมือนเดิม เพราะที่สำคัญผมว่าความน่าสนใจที่เมื่อกี้คุยกันกับน้องคือ น้องคือใช้ทีมงานอะไรเดิมเกือบหมดเลยนะ ที่เคยผูกพันกันมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายทั้ง PR ทั้ง production หรือทีมสอนเต้นนะ
ครับ
รวมถึงการ์ดก็ยังเป็นการ์ดคนเดิม
ที่ที่
นี่ขนาดนั้นเลยนะ
ที่มาร่วมงานกับเราตั้งแต่ตอนอัลบั้มแรกคืออยาก
เพราะอะไรรู้สึกไง
ให้ ได้ถึงความรู้สึกว่า ความคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจ แล้วก็เหมือนเขารู้ว่าเราเป็นแนวไหนอะไรเงี้ย
เป็นแนวไหน
แต่เป็นแนว
คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ 2 ธันวาคมนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะ วันที่ 30 กันยายนเปิด
ครับผม
ใช่ครับ
ขายบัตรวันแรกนะครับผม แล้วก็อะไรนะตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ที่ The Concert Application นะครับสามารถ
เอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะ
กดบัตรกันได้ เตรียมตัวกดบัตรนะครับ เห็นผังแล้วก็ พวกเราก็ตั้งใจทำมากๆ แล้วการกลับมารวมกันครั้งนี้เป็นอะไรที่มีความหมายกับพวกเรามากๆ แล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนแฟนๆที่มาดู ได้ fulfill ความคิดถึง เติมเต็มวัยเด็ก ซึ่งตอนนี้เป็นแค่วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เนาะเนาะ
วัยรุ่นพวกเราขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้
ใช่ เสียงวัยรุ่นหน่อย
ว
ก็จะได้รับทุกรสเลยไม่ว่าจะเป็นความสนุก
เสียงดังเลย
ความมัน ความคิดถึง ความเศร้าทุกอย่างครบรสนะครับ เพราะว่าเราจะพยายามทำให้มันดีที่สุดและประทับใจที่สุดนะครับ ก็ในฐานะที่เราเป็นกอล์ฟไมค์มากี่ปีนะ นั่นแหละตั้งแต่ 2005 ครับครับผม 20 20
โอ้โหก็ตั้งแต่เทปคาสเซ็ตอ่ะถ้าจะไม่ได้ตั้งแต่เทปอ่ะ
ตั้งแต่เทปเราอยู่ยุคท้ายๆของเทปนะฮะเทปคาสเซ็ต
ใครทันเทปอ่ะมีใครมีตำนานแบบซื้อเทปกอล์ฟไมค์อยู่ที่บ้านบ้างไหมโอ้โหเนี่ยคิดดูมาขอแบบลายเซ็นก็ยังอยู่นี่แบบตำนานมากเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมี ของสะสมกอล์ฟไมค์
อ่าฮะ
ซึ่งเป็น merchandise ที่แบบว่า limited ด้วยในอนาคต
ที่แบบ rare item นะ
จะได้ rare item เดี๋ยวรอดูครับผม
โอ้โหน่าติดตามมากๆสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับอ่ะไหนๆก็ตอนนี้เนี่ยมีโซเชียลมีเดียมากมายที่ตามอยู่คุณไมค์ก็พูดจีนได้ใช่ไหมไปทำงานจีนมาแล้วอย่าบอกนะครับพูดได้อีก8ภาษาผมให้คุณพูดยันมาลายูเลยนะฮะเอาละฮะ
เวลาตื่นเต้นผมจะลนนิดนึง
โอเคโอเคไม่งั้นทักทายแล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติทุกคนนะหรือคนจีนเนี่ยให้มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ตายหาพูดไทยยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นเมื่อกี้บอกพี่ตื่นเต้นเราตื่นเต้นแทน
ก็ พูดจีนนะฮะ
OK 啊，Hello，大家好，大家好啊，在这里有中国人吗？哦，有啊，啊，我和我哥哥今年会有我们自己的演唱会，12月22号啊，希望你们会来的，好吗？好不好？好，好，
อ่ะ
好好
แค่ประมาณนี้นะ
好好好。
นี่เอาพูดจีนเหมือนกันแล้วลองพูดจริงทีเรื่อยๆอาจจะชวนหน่อย
大家好，我是 Golf，
เอา ว้าวว้าว
我要苹果。
เอาแอปเปิลมาทำอะไร
เรียนมาแค่นี้จริงๆ
รับรองว่าต้องมีบรรยากาศเฮฮาตลกมีความสุขของดูโอแห่งยุค 2000 แน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้เขาจะกลับมาในปี 2023 ครบรอบ 14 ปีนะฮะที่ทุกคนจะมา
ครับ
bounce ทั่วกันนะฮะในกอล์ฟไมค์ Bounce to the Future ฉะนั้นปรบมือให้กับกอล์ฟไมค์และเจอกั
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
น